มาดูนายกอุ๊งอิ๊งคนเก่งนะคะ ใช้ เอ ไอ วันก่อนนั้นพูดและมีแปลนะคะ
ค่ะ
อ่านนะคะอ่าน ฟุตฟิตโฟไฟ เอ ไอ โอ ยู
วันนั้นเนี่ย
วันวันนั้นที่บอกว่าจะใช้ เอ ไอ
ใช
ชวนคน่จีนมาเที่ยวไทยโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าปัญหาของเธอคือจีนเทา ถ้าเธอไม่ส่งจีนเทาให้สีจิ้นผิงดำเนินการสีจิ้นผิงก็จะลดจำนวนคนจีนที่มาเมืองไทยทุกปีทุกทุกทุกไตรมาส
อืม
วันนี้นายกแก้ปัญหาด้วยการว่าฉันจะพูดกับคนจีนจ้ะว่ามาเมืองไทยดีแค่ไหนอย่างไร เชิญค่ะเก่งเก่ง
亲爱的中国朋友们，在这个特殊的日子里，我很想用中文与大家亲切交流，但很抱歉，我不会说中文，因此我通过人工智能技术方式生成了这段中文视频。我想再次强调，这是一个生成式 A I 技术制作的视频，目的是希望与我的中国朋友们更好交流。我留意到近期关于中国公民被诱骗至泰国周边地区诈骗窝点的新闻，已经引发了广大中国游客对泰国的安全问题和人口贩运的担忧。作为泰国总理，我可以向各位保证，泰国政府将所有游客的安全置于首要位置。因此，我已要求有关当局加强合作，共同提升安全标准，并以最有效的方式打击跨国犯罪。我们将严格执法，打击非法出入境，并为旅泰中国游客提供系统性全方位协助支持，防范意外事件发生。泰国政府高度重视游客的安全，我们将努力与中国朋友加强沟通，并为所有游客建立信心。今年恰逢泰王国和中华人民共和国建交五十周年，值此祥年之际，我要重申，泰国已经张开双臂，欢迎所有在即将到来的农历新年期间来泰的中国游客。
จะแนะนำนะคะ คือพูดเป็นภาษาไทยและหาล่ามภาษาจีนกลาง
อืม
สำเนียงปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้ก็ได้นะคะ หรือเทียนสินกวางโจวได้หมดเลยนะคะ สื่อสารก็คือเราต้องจริงใจก่อน
อืม
แต่การที่ใช้ เอ ไอ เนี่ย มันก็ประดิษฐ์นะนะ เพื่อให้ให้เอ่อก็แต่เขาก็บอกว่าเขาใช้ เอ ไอ แต่คือไม่มีประโยชน์อะไรที่จะใช้
ค่ะ
เอ ไอ แล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนพูดภาษาจีนเพื่อสื่อสาร
อืม
ไม่จำเป็นก็นายกไม่จำเป็นต้องพูดภาษาที่สอง สาม สี่ ห้า เก่ง เอาภาษาไทยและสติปัญญา มีปัญญาแล้วพูดออกมาเป็นไทย ให้ราบรื่น รู้เรื่อง จบ
อืม
และหาล่ามแปล
อืม
อืม แล้วก็ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษด้วยเลย
ค่ะ
เอ่อ ว่าเราจะทำอย่างนี้ให้นะ กลับมาเถอะ เพราะว่าเรื่องกรณีที่ไม่ความไม่ปลอดภัยของคนจีน แล้วโดนคนจีนด้วยกันล่อกันเอง แล้วในใช้พื้นที่ไทยเนี่ย มันทำให้คนจีนยกเลิกห้องไปเกือบ สองหมื่น ห้องในไตรมาสนี้ช่วง Golden Week เนี่ยแหละเขาถึงออกมาเป็น เอ ไอ อันหนึ่งโอเค เอ ไอ เก่ง เครื่อง เอ ไอ ที่พ่อซื้อมาให้ใช้ในเก่ง แต่ไอ้เครื่องตัดขอบเนี่ยไม่เก่ง
อืม
บอกพ่อซื้อใหม่ มึงตัดขอบไม่ไม่จบจ้ะ
ไม่เนียนอะไม่เนียนอะแต่เก่งนะแต่ดีแต่ดีทำดีมากทำดีมากเออ
ตัดขอบไม่ขอบเห็นจ้ะ
แต่แต่พูดดีทำดีเดี๋ยวมันยิงเราอีกพี่ <laughs> ดี
เออ เออ พวกเราเข้ามาใหม่สู้กับมัน
อืม อืม
เข้ามาใหม่เลย
อืม
เออนายก เอ ไอ นะ